ไกลไหม
ฮะ
ไกลไหม
ข้างหน้านี่ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอเค
โอเคครับ ก็สรุปผลงานวันนี้ครับ ให้ดูผลงาน โอเค โอเค ผลงาน ผลงาน โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 แต้มครับ กะมง หมายมหาชนครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ